การออกกำลังก่อนเข้าผ่าตัดในผู้ป่วยข้อสะโพกหัก ฝึกหายใจโดยใช้อุปกรณ์ช่วยบริหารปอด เช่น อุปกรณ์ไตรโฟ ผู้ป่วยอมส่วนที่ใช้ปากดูด หลังจากนั้นออกแรงดูดเพื่อให้ลูกกลมลอยขึ้น หรือเป็นอุปกรณ์ประดิษฐ์เอง อุปกรณ์ประกอบด้วยหลอดดูด ปลายอีกข้างติดลูกโป่งหรือถุงมือ ให้ผู้ป่วยอมหลอดออกแรงเป่าให้ถุงมือโป่งพองออก ออกกำลังป้องกันภาวะแทรกซ้อนจากการนอนบนเตียงนาน โดยกระดกปลายเท้าขึ้นลง นอนหงายเหยียดขาตรง และเกร็งข้อเข่าทั้งสองข้างกดลงให้ติดเตียง นอนหงายยกขาข้างที่ไม่ได้หักขึ้นลง ฝึกกำลังแขนเพื่อเตรียมความพร้อมในการยืนเดิน โดยถือขวดน้ำยกขึ้นลงในท่างอเหยียดศอกทั้งสองข้าง สามารถบริหารได้ทั้งท่านอนและท่านั่ง แนะนำให้ผู้ป่วยบริหารเป็นประจำ เพื่อเตรียมความพร้อมร่างกายก่อนผ่าตัด และลดภาวะแทรกซ้อน ช่วยให้ผู้ป่วยช่วยเหลือตนเองได้เร็วขึ้น